แล้วมันต่างกันยังไง
อุ่นๆเลย
สวยนะสวยนะ อันนี้สวย โอเคพอใจ
ถ้ายังชั่ว
ถ้าข้างๆพอใจ
อืม
น้องเมย์ ทำอีกแล้วหน้าที่หลัก ร้อนไหมเนี่ยเอ้ยไม่ร้อนวันนี้เย็นเย็น อ๋อทูน่าเย็นแต่ข้าวร้อน มันเป็นแห้ง
ความสำเร็จของน้องเมย์ ปั้นข้าว อ่ะรีวิวอร่อยไหมน้องเมย์
ๆอร่อยไหมไม่รู้ตอนนี้หิวมาก
โอ้ยมึงเอาตัวใกล้ๆมันน่าจะได้มากกว่าปะ
นั่นแหละ
อีกนิดเดียวแล้วอะ มึงจะได้ไหมอะ
อะไรนะ ไม่ได้หรอก
มาเถอะ
ไม่ได้หรอกโอ๊ย
อะไรมันเข้าไปอะไรขนาดนั้นน่ะ
มึงอย่าเวอร์ได้เปล่า อย่าเวอร์ได้เปล่าสีชมพู
เอ้า เอ้ย
ไม่ได้หรอก
เอ้ยมึงโอ้ย
มันปล่อยอ่ะ เล่นมันอย่างละหนึ่งเหมือนหยอดเหรียญเล่นไปงั้นแหละ
ให้เงินเขาให้เงินเขาฟรี
อืม
มึงจะได้ไหมเนี่ยอยากได้ตัวสีชมพูมากกว่า
ไม่ได้หรอก รู้ว่าไม่ได้
ใช่แหละถ้ามีอันเดียว 잘 먹겠습니다. อาจารย์
ก็คือไม่ลองท้องแล้วนะ
อันนี้กินจัดเต็มแล้วนะ
ไม่มีคำว่าลองท้อง
อาจารย์ อาจารย์
ว้าว
อาจารย์ มาแล้ว
พ่อชันโซลาปะ
มันเก่งเกิน ได้คุกกี้มาหนึ่งอันด้วยค่ะ
เดี๋ยวค่อย iPhone ใช่ไหมโอเค
กึด
ค่อย AirDrop กินกาแฟแล้วยัง